ตอนที่ เก้า แสดงธรรมหน้าโต๊ะเสวย ถูกขับรับงานหนักโรงครัว พระธิดาเมี่ยวซ่านเก็บกวาดอุทยานเรียบร้อยแล้ว ก็รอคอยจนเที่ยง หูก็ได้แว่วเสียงดนตรีที่พัดมาตามลม ติดตามด้วยเสียงหัวเราะร่าเริงเป็นระลอกระลอก ก็รู้ว่าพวกเขามากันแล้ว ครั้งแรกคิดจะรอรับเสด็จ แต่ภายหลังฉุกคิดได้ว่า ได้ยินว่าพระบิดาดำรัสว่าจะมาพร้อมกับราชบุตรเขยทั้งสองชายหญิงนั้นต่างไม่ควรออกไปพบหน้า เป็นการไม่สมควร สู้รอดูพระราชบุตรเขยทั้งสองจะมาด้วยหรือไม่ค่อยตัดสินพระทัย จึงหลบอยู่ในที่สงบเพื่อคอยดู พลันเห็นนางกำนัลคู่หนึ่งเล่นเครื่องดนตรีนำหน้ามา ติดตามด้วยราชาเมี่ยวจ้วน ธิดาใหญ่ ธิดารอง ต่างก็จูงมือพระสวามีตามเสด็จตามหลังมา ด้านท้ายขบวนก็เป็นเหล่ามหาดเล็ก ดูพวกเขาแต่ละองค์ พระพักตร์สดชื่นสีหน้าแสดงถึงความปีติยินดี เนี่ยพระธิดาเมี่ยวซ่านถอนพระทัยเล็กน้อย คิดในใจว่า ชีวิตคนเราก็ไม่เกินร้อยปี ความรุ่งโรจน์ปีติยินดีเช่นนี้จะเสพสุขไปได้นานสักเท่าไหร่ ในที่สุดก็เป็นความฝันอันว่างเปล่า จะลำบากทุกข์ยากสักเท่าไหร่ เมื่อพระธิดาเมี่ยวซ่านเห็นราชบุตรเขยติดตามมาด้วย ก็หันกลับไปยังห้องพระ ไม่ยอมที่จะออกไปพบหน้าด้วย ฝ่ายราชาเมี่ยวจ้วนนำเสด็จมาเป็นขบวนใหญ่ เมื่อมาถึงเก๋งสราญรมย์ แล้วไม่พบพระธิดาเมี่ยวซ่าน คิดว่าคงรอรับเสด็จอยู่ชั้นบน เมื่อเสด็จถึงชั้นบนก็ยังไม่เห็นอีก เห็นแต่แม่อุปถัมภ์ เมื่อเข้าที่ประทับแล้ว ราชบุตรเขยทั้งสองนั่งลงแล้ว จึงรับสั่งถาม แม่อุปถัมภ์แม่อุปถัมภ์รู้นิสัยของพระธิดาเมี่ยวซ่านดี จึงกราบทูลว่า พระธิดาสามได้รอเฝ้าเสด็จอยู่ในสวนนานแล้ว ต่อมาทรงเห็นพระราชบุตรเขยทั้งสองมาด้วย เกรงจะเป็นการไม่สมควรระหว่างชายหญิง จึงหลบไปเสีย ราชาเมี่ยวจ้วนตรัสว่าเหลวไหล นี่แสดงว่าไม่เคารพอาวุโสจึงจำใจหลบหน้า บุตรเขยทั้งสองก็เป็นพี่เขย การพบหน้ากันก็สมควรอยู่ คิดหรือว่าจะหลบกันไปได้ตลอด รีบๆไปตามเขาเข้ามาที่นี่ แม่อุปถัมภ์ได้ยินก็ไม่กล้าจะเอ่ยอะไร รีบๆรับคำแล้วเดิน ตรงไปยังห้องพระธิดา นำเอาเรื่องราวต่างๆทูลให้องค์หญิงฟังทั้งหมด เมื่อแม่อุปถัมภ์บอกทีแรกองค์หญิงเมี่ยวซ่านก็แข็งขืน แม่อุปถัมภ์จึงได้ปลอบเตือนอีกหลายครั้ง พระธิดาเมี่ยวซ่านรู้ว่าหลบต่อไปอีกไม่ได้ จึงเดินตามแม่อุปถัมภ์ไป เมื่อขึ้นไปบนเก๋งถวายคารวะ ราชาเมี่ยวจ้วนก็เรียกให้ไปคารวะพี่เขย องค์หญิงเมี่ยวซ่านก็คารวะพี่เขยทั้งสองแล้วหลบไปข้างๆ กวาดสายตาสำรวจไปรอบๆ เห็นจัดเรียงโต๊ะไว้สี่ตัว โต๊ะตัวหนึ่งเป็นของราชาเมี่ยวจ้วนแน่นอน ถัดลงไปเป็นของพระธิดาองค์ใหญ่และสวามี ถัดไปเป็นของธิดาองค์รองและสวามี โต๊ะต่ำสุดก็จัดไว้สองที่ไม่มีคนนั่ง ในใจองค์หญิงสงสัยยิ่งนัก กำลังคิดจะเดาดู พระธิดาเมี่ยวอินจูงพระธิดาเมี่ยวหยวนเดินมาด้านหน้าพลางเอ่ยว่า น้องรัก ตั้งแต่เราแยกจากกันคิดถึงเธอบ่อยๆ ได้ยินข่าวว่าเธอขัดคำสั่งเสด็จพ่อจนถูกส่งมารับทุกข์ที่สวนนี่ วันนี้ได้พบกันเห็นเธอซูบผอมลง แม้จะพูดว่าเสด็จพ่อลงโทษ ก็คิดว่าเป็นเพราะเธอหาเรื่องเองนี่นา คิดดูสิชีวิตคนเราอยู่ในโลกนี้เพื่ออะไรกัน เกียรติยศศักดิ์สดึงคารใครๆก็แสวงหายังไม่ได้ เธอมีอยู่แล้วกลับไม่เสพสุข ไม่ใช่โง่งมงายหรอกหรือ ยิ่งว่าชายหญิงแต่งงานเป็นสิ่งที่พึงได้ ทำไมจึงฝ่าฝืนเสียเล่า เธอดูพี่ทั้งสองสิ ตอนนี้ไม่ใช่เสพสุขยิ่งยวดหรอกหรือ เรื่องอื่นอย่าได้พูดถึงเลย เวลาเรามาด้วยกันก็ไปด้วยกัน หยุดพักพร้อมกันเที่ยวพร้อมกัน พอให้ผู้อื่นอิจฉา นี่ไม่ใช่มนุษย์ควรได้รับอย่างนั้น เธอดูนกนางแอ่นนั่นสิ ยังอยู่เป็นคู่เลย ถึงตอนนี้พระธิดาเมี่ยวหยวนก็สนับสนุน ถูกแล้วล่ะพี่ใหญ่พูดถูก เราอย่าพูดถึงความสุขเฉพาะหน้าตอนนี้เลย การมีทายาทสืบทอดก็เป็นสิ่งจำเป็น ถ้าหากหญิงในโลกมีความคิดเหมือนน้องสามเช่นนี้ มนุษยชาติไม่ต้องสาบสูญหมดหรือ แล้วตอนนั้นจะเป็นโลกได้อย่างไรกัน ความหวังของเสด็จพ่อก็อยู่ที่จุดนี้แหละ จึงได้จัดโต๊ะคู่หนึ่งไว้ให้น้องสาม เธอก็เข้าไปนั่งยังโต๊ะสุดท้าย ที่ว่างข้างๆ ก็รอแขกผู้องอาจเถอะ น้องรัก เธอเห็นแก่หน้าพี่ทั้งสองอย่าได้ดื้อดึงเลย พูดจบเมี่ยวอินและเมี่ยวหยวนต่างก็จูงแขนองค์หญิงเมี่ยวซ่านคนละข้าง ไม่ทันคาด องค์หญิงเมี่ยวซ่านได้ฟังความแล้วจิตใจว้าวุ่น พระพักตร์แดงก่ำพูดอะไรไม่ออก ตอนนี้ยังถูกดึงอีก จึงรีบปัดป้องพร้อมทูลว่า เสด็จพี่ทั้งสองหยุดก่อน คำพูดของเสด็จพี่ไม่ผิดหรอกเมื่อพูดกับคนทั่วไป แต่ไม่ใช่สำหรับผู้ที่จะมาบำเพ็ญจริง ฝึกเรียนธรรมะ คนทั่วไปปลงไม่ตกกับเกียรติยศและทรัพย์สมบัติ จึงได้คิดเสพสุข แก่งแย่งชิงกัน ตลอดจนวางแผนชั่วร้ายไม่กลัวตายที่จะไปแสวงหา เมื่อได้แย่งชิงมาก็มีเพียงคนสองคนในร้อยคนเท่านั้น แล้วก็ใช่ว่าจะสามารถเสพสุขไปได้นานสักเท่าไหร่ ชั่วพริบตาก็กลายเป็นฟองน้ำหรือเงาไป ตีรันฟันแทงปล้นฆ่าทั้งหลายก็เกิดจากสิ่งเหล่านี้ สร้างบาปกรรมล้นฟ้า เห็นว่าได้เกียรติยศทรัพย์สมบัติเป็นควันพิษที่ทำให้คนหลงใหล เป็นมารขัดขวางความฉลาดของคน เป็นทะเลทุกข์ที่ทำให้คนจมลง เมื่อตกลงไปแล้วก็ไม่อาจถอนตัวขึ้นได้ มีแต่พุทธธรรมเท่านั้น สงบเงียบขจัดมารร้ายทั้งปวง ทำให้คนใจสว่างหมดกังวล สู่อารมณ์สัจธรรม สามารถบำเพ็ญจนสำเร็จสัมมาสติ อายตนะทั้งหกบริสุทธิ์ ไม่มีเขา ไม่มีเรา ไม่มีรูป ไม่มีร่าง จะอิสระสบายตลอดไป ภายหลังตั้งปณิธานเมตตาเผยแผ่ธรรมแก่สรรพสัตว์ ฉุดช่วยทุกภัยทั้งปวงแก่ชาวโลกเพื่อคืนสู่แดนหรรษา มีแต่พุทธองค์เท่านั้นที่สามารถดำรงอยู่คู่ฟ้าดิน นี่คือมรรคผลที่ไม่อิจฉาต่อเกียรติยศทรัพย์สมบัติ น้องเล็กได้มองทะลุด่านนี้ไปแล้ว ฉะนั้นจึงได้ยึดมั่นพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ จะไม่ตกสู่ทางมารกิเลสนี้อีก มิใช่กล้าจะขัดคำสั่งเสด็จพ่อ ท่านพี่ทั้งสองมีใจจริงต่อน้อง น้องก็ขอรับไว้ในใจ ขอให้พี่ทั้งสองจงมีความสุขเถอะ โต๊ะนั้นน้องไม่กล้านั่ง ประการหนึ่ง ประการที่สองน้องทานเจมาตั้งแต่เด็ก บนโต๊ะล้วนอาหารสัตว์ไม่กล้ารับแน่ๆ ขอเชิญพี่ทั้งสองประทับเสวยสุราเถิด น้องจะคอยรับใช้เสด็จพ่อ พระธิดา เมียวอินเมียวหยวนได้ฟังแล้วเหมือนถูกมีดเสียดแทง ในพระทัยไม่สู้พอพระทัยนัก ต่างกลับไปที่ประทับ ราชาเมียวจ้วนเดิมทีมีความโกรธเป็นทุนอยู่แล้ว ยิ่งมาได้ฟังตบโต๊ะเสวยดังเปรี้ยง แล้วเปล่งด้วยเสียงอันดังว่า เจ้านี่ไม่ฉลาดเลย ทำต่ำช้า ยินยอมทำงานไพร่ยังไม่ว่า ไม่ควรที่จะมากล่าววาจาลวนลามคนเช่นนี้ จาบจ้วงทำหน้าเย็นชาอีก แม้แต่บิดาผู้ให้กำเนิดและพี่สาวร่วมอุทรก็ยังถูกเจ้าด่ารวมไปหมด ช่างเป็นพระธิดาที่ฝึกพุทธะสีเสียจริง มองไม่เห็นพ่อไม่เห็นราชาเลย ไปถึงแดนสุขาวดีเป็นพุทธะกลับมางั้นหรือ องค์หญิงเมียวซ่านทูลว่า เสด็จพ่ออย่าทรงกริ้ว ลูกไม่กล้าละลาบละล้วง คำพูดเมื่อครู่เป็นสัจจะ พูดด้วยความศรัทธา ไม่คิดว่าจะทำให้เสด็จพ่อทรงกริ้ว ลูกสมควรตายยิ่ง หวังให้อภัยโทษ อนุญาตให้ลูกได้ปรนนิบัติเสด็จพ่อเถิดเพคะ เสด็จพ่อเสวยน้ำจันทร์เถิด ให้เสด็จพ่ออายุมั่นขวัญยืน ราชาเมียวจนทรงกริ้วถลึงตา ใครให้เจ้าที่ทำต่ำทรามมาปฏิบัติ ไม่ทำให้ข้าโกรธตายก็ดีแล้วยังจะมาให้อายุยืนอีก แล้วสั่งให้มหาดเล็กนำผ้าทอเนื้อหยาบเป็นปมมากมาย ให้องค์หญิงเปลี่ยนฉลอง แม้แต่รองพระบาทก็ไม่ให้อนุญาตให้ใส่ นับแต่วันนี้ไป ให้ทำงานหนักในโรงครัว ทุกวันให้ตักน้ำใส่ตุ่มสิบเจ็ดใบ ผ่าฟืนเนื้อไม้แข็ง ก่อไฟหุงข้าวทั้งหมด ไม่อนุญาตให้ใครช่วย และกำชับนางกำนัลคอยดูแล หากมีการเกลียดค้าน ให้ใช้แส้หนังตีได้ กลางวันที่ว่างอยู่ ให้ถักเชือกทำรองเท้า อย่าให้มีเวลาเหลือว่าง หลังจากออกคำสั่ง ก็เริ่มลงมือเสวยน้ำจัณฑ์พร้อมพระธิดาอีกสององค์ และราชบุตรเขย ทำไมราชาเมี่ยวจ้วนจึงจำใจทำอย่างนี้ ที่ใช้มาตรการรุนแรง โกรธจัดเป็นประการแรก ประการที่สอง เพื่อต้องการให้องค์หญิงเมี่ยวซ่าน ไม่มีเวลา เพราะตอนที่ดูแลอุทยานมีความลำบากน้อย มีสุขอยู่ได้ เวลาว่างก็ยังมีว่างเอาแต่สวดมนต์ ดังนั้นจึงลงโทษให้หนัก ให้รับโทษจนถึงที่สุด จะได้สำนึกกลับใจได้ง่าย และไม่มีเวลาว่างด้วย ทำงานหนักทั้งวัน ตกกลางคืนจะได้เหน็ดเหนื่อย ไม่มีโอกาสสวดมนต์ จะได้ค่อยๆห่างไกลจากพุทธะเลิกงมงายเสีย แต่แผนการอันนี้ของราชาเมี่ยจ้วนต้องล้มเหลว นั่นเพราะ การตั้งใจดุจหินผา มีอุปสรรคก็ยังสงบได้